สวัสดีครับพวกเรา
แถมเขา
Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องดวลเดือดล้างเลือดมาเฟียภาคที่ 1 เป็นเรื่องราวสุดเดือดของนักมายากลคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ภายในแก๊งมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่แล้วเขากลับโดนแก๊งมาเฟียแก๊งนี้ตั้งค่าหัวมากกว่า 30 ล้านบาท เขาจึงต้องใช้ทักษะของเขาต่อสู้กับพวกนักฆ่าที่หมายจะเอาชีวิตของเขา แถมคดีนี้ก็ยังไม่ธรรมดา FBI ก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกอย่างนั้นวุ่นวายไปหมดจนกลายเป็นเรื่องราวสุดเดือด และเรื่องราวนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ลาสเวกัสในยุคที่มาเฟียนั้นกำลังจะหมดอำนาจ แต่ก็ยังมีแก๊งหนึ่งที่สามารถคงอำนาจของพวกเขาไว้ และหัวหน้าของแก๊งนี้ก็มีชื่อว่าพลีโมสปาลาซาแต่ในปัจจุบันพลีโมเขานั้นล้มป่วย ต้องเข้ารับการรักษาโดยการเปลี่ยนถ่ายหัวใจ ลูกน้องคนสนิทอย่างซิดนีย์จึงได้รับหน้าที่ขึ้นมาคุมแก๊งแทน และเมื่อแก๊งกำลังอ่อนแอขนาดนี้ FBI ที่รอโอกาสอยู่ พวกเขาจึงได้ใช้โอกาสนี้สืบดูข้อมูลประวัติของแก๊งนี้เพื่อหาทางล้มแก๊งให้ได้ เจ้าหน้าที่ FBI 2 คนเมสเนอร์และคาร์ลเทอร์ได้มาแอบฟัง พร้อมกับสังเกตการเพื่อเก็บข้อมูลมาแบล็กเมย์แก๊งมาเฟียแก๊งนี้และหาทางโค่นแก๊ง พวกเขาได้รู้ว่าซิดนีย์ได้ขึ้นมาเป็นผู้คุมแก๊งชั่วคราวแทนพรีโมที่กำลังล้มป่วย จึงได้มาดักฟังสายของซิดนีย์ที่กำลังคุยกับลูกน้องเกี่ยวกับคนในแก๊งคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบัดดี้ โดยลูกน้องของซิดนีย์ได้สืบรู้มาว่าบัดดี้ต้องการจะทรยศแก๊งโดยการไปให้ข้อมูลกับ FBI เมื่อซิดนีย์รู้ดังนั้นเขาจึงได้ประกาศตั้งค่าหัวบัดดี้ทันที 1 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 30 ล้านบาท ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และพวกนักฆ่าก็ได้กลิ่นเงิน และเตรียมล่าค่าหัวบัดดี้ และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่โต๊ะสนุกแห่งหนึ่งภายในลาสเวกัส ชายคนนี้มีชื่อว่าแจ็ค เขาเป็นหัวหน้าแก๊งทวงหนี้ ลูกค้าของเขาที่เป็นบริษัทประกันมาจ้างให้พวกเขาไปตามหาชายคนหนึ่งที่เบี้ยวการจ่ายประกัน นั่นก็คือคนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่บัดดี้นั่นเอง แจ็คได้บอกข้อมูลของบัดดี้ให้กับลูกน้องทั้งสองคนฟังพิสตอลและฮอลลิสว่าบัดดี้เคยเป็นนักมายากลสุดโด่งดังภายในลาสเวกัสแต่บัดดี้มีความทะเยอทะยาน เขานั้นอยากเป็นใหญ่กว่านี้ เขาจึงได้หันไปหาพวกมาเฟีย ในจังหวะชีวิตของบัดดี้เขาก็ได้เจอกับพรีโม และดูเหมือนว่าพรีโมจะถูกใจบัดดี้เป็นอย่างมาก ในเวลาไม่นานบัดดี้เขาก็ได้กลายเป็นอาชญากรเต็มตัว เขาได้ออกปล้นธนาคาร และได้ทำเรื่องราวต่างๆ นานามากมายในฐานะของอาชญากร จนตัวของบัดดี้เริ่มเป็นที่สนใจสำหรับตำรวจ และอิทธิพลของบัดดี้ก็เริ่มแผ่ขยายเรื่อยๆ จนใกล้จะทัดเทียมกับพรีโม ถึงแม้พรีโมจะเป็นคนปั้นบัดดี้มากับมือ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าบัดดี้ต้องการจะโค่นล้มอำนาจของพรีโมทำให้เขาไม่พอใจในตัวของบัดดี้มากทำให้แก๊งมาเฟียแก๊งนี้เกิดการต่อสู้กันภายในแย่งอำนาจสำหรับสองฝ่าย ระหว่างบัดดี้และพรีโม และนี่คืองานของพวกแก๊งทวงหนี้คือตามตัวของบัดดี้กลับมาให้บริษัทประกันให้ได้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ FBI หัวหน้าทีมของ FBI มีชื่อว่าสแตนลีย์ ตอนนี้เขาเรียกประชุมทีมแมสเนอร์และคาร์ลเทอร์เพื่อบอกข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียที่พวกเขาต้องการโค่นล้มอย่างพรีโม ว่าแก๊งมาเฟียแก๊งนี้ FBI พยายามจะล้มพวกเขามานานแล้ว และเมื่อในอดีตพวกเขาเคยส่งนักสืบฝีมือดีที่มีชื่อว่าฟรีแมนเข้าไปภายในกลุ่มของพรีโมแต่ตัวตนของฟรีแมนก็ถูกเปิดเผยทำให้พรีโมฆ่าฟรีแมนด้วยตัวของเขาเอง และถึงแม้ว่า FBI จะรู้ทั้งรู้ว่าพรีโมเป็นคนฆ่าฟรีแมน แต่ FBI ก็ไม่มีหลักฐานไปเอาผิดพรีโมได้เลย จนมีชายคนหนึ่งเริ่มมีอำนาจขึ้นมาทัดเทียมกับพรีโมนั่นก็คือบัดดี้ และเจ้าบัดดี้ก็ดันไปเข้าตาหน่วยงานต่างๆของรัฐมากมายจนทำให้เขาโดนจ้องเล่นงาน บัดดี้จึงได้ตัดสินใจชิงเข้ามอบตัวก่อน โดยบอกว่าเขามีข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งของพรีโมพร้อมกับข้อมูลของอาชญากรต่างๆในโลกของมาเฟีย มันจึงได้กลายเป็นว่าตอนนี้บัดดี้กลายเป็นพยานปากสำคัญของทางการ เพราะข้อมูลที่พวกเรากำลังจะได้จากบัดดี้มันอาจทำให้พวกเราสามารถขยายผลจัดการกับพวกอาชญากรในโลกมาเฟียได้อีกมากมาย บัดดี้จึงกลายเป็นบุคคลที่มีค่ามากในตอนนี้ เขาเข้าสู่โปรแกรมคุ้มครองพยานทันที และพวกเรา FBI ก็ต้องคุ้มครองบัดดี้ เพราะตอนนี้แก๊งมาเฟียได้ตั้งค่าหัวของบัดดี้ถึง 30 ล้านบาทแล้ว เพราะฉะนั้นภารกิจของแมสเนอร์และคาราเทอร์คือการเข้าไปคุ้มกันบัดดี้ ซึ่งตอนนี้เขาพักอยู่แถวเนวาดา เพราะค่าหัวของบัดดี้ที่มากขนาดนี้ไม่เคยมีมาก่อน พวกนักฆ่าต้องเข้ามาฆ่าบัดดี้แน่ๆ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะตอนนี้เหล่านักฆ่ากำลังเตรียมตัว กลุ่มแรกคือสองสาวนักฆ่าที่มีชื่อว่าจอร์เจียและซาลิส สองสาวนี้มีประวัติที่โหดเหี้ยมมากๆ พวกเธอเคยไปถล่มแก๊งคนจีนจนไม่เหลือสักคนเดียว แถมงานนี้เป้าหมายแค่คนเดียวแต่กลับได้เงินมากขนาดนี้ พวกเธอไม่ลังเลที่จะรับงานและเตรียมออกล่าบัดดี้ นักฆ่าคนต่อมาคืออาคอสตา ทหารรับจ้างที่ทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน ความถนัดของเขาคือฆ่าสังหารศัตรูโดยการทรมาน เมื่อเขาได้รู้จำนวนเงินรางวัล เขาก็รีบมุ่งหน้าไปจัดการบัดดี้ในทันที แก๊งต่อมาคือ3พี่น้องนรก ทั้ง3คนทำทุกอย่างเพื่อเงินไม่ว่าจะเป็นการปล้นการฆ่า พวกนี้มันบ้ามากๆ และเมื่อพวกมันรู้ค่าหัวของบัดดี้ พวกมันก็พร้อมแล้วที่จะออกล่า คนสุดท้ายคือนักฆ่าที่ได้ฉายาว่าเมื่อเล็งใครแล้ว คนนั้นไม่มีทางรอดไปได้ นักฆ่าลาสโล บุคคลที่เป็นเหมือนนักฆ่าไร้ตัวตน ไม่มีใครรู้จักหน้าตาที่แท้จริง ทุกคนที่เห็นเขาล้วนตายจนหมด ตอนนี้บัดดี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของความวุ่นวายที่แท้จริง ทั้งมาเฟีย นักฆ่า FBI และแก๊งทวงหนี้ ตอนนี้เขาจึงได้อาศัยอยู่ที่คอนโดหรูของเขา โดยมีลูกน้องเฝ้าที่คอนโดเต็มไปหมด โดยลูกน้องคนสนิทของเขามีชื่อว่าฮิวโก้และไอวี่ทั้งสองคนจะคอยรับคำสั่งโดยตรงจากบัดดี้ และไอวี่จะเป็นคนที่บัดดี้เชื่อใจที่สุดและนับถือเป็นเพื่อน ส่วนที่เคาน์เตอร์โรงแรมที่บัดดี้อยู่ในตอนนี้ ดูเหมือนว่าเหล่านักฆ่าจะทำงานไวกว่า FBI เยอะมาก ได้มีชายคนหนึ่งแสดงบัตรว่าเขานั้นเป็น FBI และต้องการคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมนี้ ชายคนนี้ก็คืออาคอสตานั่นเอง เขาได้ปลอมตัวเป็น FBI เพื่อหาโอกาสจัดการกับบัดดี้ ในด้านของแก๊งทวงเงิน พวกเขาก็วางแผนเช่นกัน ว่าพวกเขาจะปลอมตัวเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรม เมื่อสบโอกาสพวกเขาก็จะทำการจับตัวบัดดี้มาให้บริษัทประกัน แต่แล้วกลับมีรถคันหนึ่งมาจอดข้างพวกเขาและรัวกระสุนใส่พวกเขาทั้ง3คนจนพวกเขานั้นเสียชีวิตทันที ซึ่งพวกที่ลงมาจากรถนั้นก็คือ3พี่น้องนรกทั้ง3คนจัดการโยนศพของนักทวงหนี้ลงไปที่ทะเลสาบ จากนั้นพวกเขาก็ได้วางแผนว่าจะปลอมตัวเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแทน ส่วนในด้านของนักฆ่าสองสาว ตอนนี้พวกเขาปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวและเข้ามาติดต่อเพื่อเช่าห้องในโรงแรม และคนสุดท้ายนักฆ่าลาสโล ตอนนี้เขาได้เข้ามาภายในโรงแรมเรียบร้อยแล้ว เขาได้แอบลงมาชั้นล่างของโรงแรม เพราะเขารู้ว่าในนี้นั้นมีลูกน้องของบัดดี้เต็มไปหมด เขาได้เข้าไปในห้องพร้อมกับจัดการกับลูกน้องบัดดี้อย่างง่ายดายแถมในตอนนั้นเองฮิวโก้ลูกน้องคนสนิทของบัดดี้ก็ยังลงมาตามลูกน้องตามคำสั่งของบัดดี้ เมื่อเขาเคาะประตูห้องเขาก็โดนลาสโลยิงเข้ากลางหน้าอกและเสียชีวิตลง จากนั้นลาสโลก็ได้ลากฮิวโก้เข้าไปภายในห้อง และเอาหน้าของฮิวโก้เข้าไปในบล็อกทำหน้ากากเพื่อปลอมตัวเป็นฮิวโก้และขึ้นไปสังหารบัดดี้ที่อยู่ภายในห้อง ในด้านของคอสตาที่ปลอมตัวเป็น FBI และกำลังคุยกับหัวหน้ารปภ.เขาก็ได้ถามถึงชั้นที่บัดดี้อาศัยอยู่ในตอนนี้ว่ามีใครอาศัยอยู่ข้างบนและใครขึ้นไปได้บ้าง หัวหน้ารปภ.จึงบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของคนพักได้ และคนที่ขึ้นไปได้คนเดียวก็คือเขา อาคอสตาจึงได้ลงมือสังหารหัวหน้ารปภ.คนนี้ จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นหัวหน้ารปภ.และเตรียมจะขึ้นไปจัดการกับบัดดี้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แถวบริเวณทะเลสาบที่3นักทวงหนี้ได้ถูกโยนทิ้งมา พวกเขาทั้ง3คนที่ถูกโยนลงทะเลสาบ ฮอลลิสเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้ เขารีบขึ้นไปจากน้ำและขอความช่วยเหลือจากคนแถวบริเวณนั้นจนเขานั้นรอด และต่อมาเหตุการณ์นี้ก็รู้ถึงหูของ FBI ตำรวจและ FBI เข้าไปตรวจสอบ และก็ได้พบกับศพ2ศพพร้อมกับ1คนที่ยังมีชีวิตรอด แถมพวกเขาก็ยังมีรายชื่อเข้าไปเช่าชุดรปภ.ของโรงแรมที่บัดดี้อยู่ แต่ตอนนี้ชุดรปภ.นั้นมันหายไปแล้ว ส่วนในฝั่งของ2คู่หู FBI ก็กำลังเดินทางไปที่โรงแรมที่บัดดี้นั้นอยู่ พวกเขาก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณทะเลสาบพร้อมกับรายงานเรื่องชุดรปภ.ที่หายไป ทำให้พวกเขาตัดสินใจแบ่งเป็น2กลุ่มแมสเนอร์จะตรงไปที่ทะเลสาบเพื่อสืบดูข้อมูลต่อ และให้คาร์ลเทอร์รีบไปที่โรงแรมที่บัดดี้อยู่ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะแย่เต็มที จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาทางโรงแรมในด้านของสองนักฆ่าสาวหนึ่งคนได้ไปแอบอยู่ที่ตึกฝั่งตรงข้ามเพื่อเล็ง sniper เตรียมที่จะจัดการกับบัดดี้ ส่วนจอร์เจียเธอก็ได้ปลอมตัวเป็นหญิงขายบริการ เพื่อที่จะไปยั่วบัดดี้ให้บัดดี้ออกมา และให้ sniper จัดการกับบัดดี้ ส่วนลาสโลที่ตอนนี้ปลอมตัวเป็นฮิวโก้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้ขึ้นมาบนห้องของบัดดี้ได้อย่างง่ายดายส่วนบัดดี้ในตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าภัยร้ายเหล่านี้เขาไกลตัวเขามากแค่ไหน และไอวี่เพื่อนสนิทของบัดดี้จึงได้เดินเข้ามาพูดกับบัดดี้ว่าไอวี่นั้นรู้แผนของบัดดี้ดีที่บัดดี้ต้องการจะบอกข้อมูลกับพวก FBI จากนั้นก็จะพูดทุกอย่างให้ตัวเองนั้นรอดและให้เพื่อนทุกคนของเขานั้นติดคุกรวมถึงไอวี่ด้วยไอวี่ที่รู้แผนดังนั้นเขาจึงแค้นบัดดี้มากและชักปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงบัดดี้แต่บัดดี้ก็ได้หยิบของแถวนั้นฟาดเข้าไปที่หน้าของไอวี่ทำให้ไอวี่ยิงพลาดไม่โดนบัดดี้และลูกน้องของบัดดี้คนอื่นๆก็เข้ามาจับตัวไอวี่ไว้ได้ส่วนในด้านของเจ้าหน้าที่ FBI คาร์ลเทอร์ตอนนี้เขาได้มาถึงหน้าโรงแรมแล้วและได้เข้าไปคุยกับเคาน์เตอร์ว่าขอคุยกับหัวหน้ารปภ.หน่อยแต่เคาน์เตอร์ก็ไม่สามารถติดต่อหัวหน้ารปภ.ได้ในจังหวะนั้นเองก็ได้มีชายคนหนึ่งแต่งชุดเป็นหัวหน้ารปภ.และเข้าไปในลิฟต์คาร์ลเทอร์จึงได้ขอขึ้นไปด้วยซึ่งชายคนนี้ก็คืออาคอสตานั่นเองระหว่างที่อยู่ในลิฟต์คาร์ลเทอร์ก็ได้เหลือบไปเห็นนิ้วของอาคอสตาที่เขานั้นเป็นแผลเวอะเต็มไปหมดตรงกับรายงานว่ามีนักฆ่าคนหนึ่งที่เขานั้นทำลายลายนิ้วมือของตัวเองทำให้คาร์ลเทอร์สงสัยชายคนนี้เป็นอย่างมากพร้อมกับชักปืนออกมาแต่อาคอสตาเขาก็ได้ชักมีดออกมาเช่นกันทั้งสองคนต่อสู้กันอยู่ภายในลิฟต์บทสุดท้ายจบด้วยการแลกกระสุนกันแบบหมดแม็กจนทั้งสองคนนั้นล้มลงอยู่ภายในลิฟต์ไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปรปภ.ด้านล่างเห็นว่ามีเสียงปืนดังขึ้นในลิฟต์พวกเขาจึงได้ตัดไฟในลิฟต์และหยุดลิฟต์ไว้ที่ชั้นนั้นแต่ในตอนนั้นเองชั้นที่หยุดอยู่มันคือชั้นที่สาวนักฆ่าจอร์เจียที่ปลอมตัวเป็นหญิงบริการยืนอยู่เธอได้สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในลิฟต์เธอจึงได้ง้างลิฟต์ออกมาและได้เจอกับคนสองคนกำลังบาดเจ็บอยู่และในเวลาเดียวกันตอนนี้แมสเนอร์เจ้าหน้าที่ FBI อีกคนหนึ่งก็ได้มาถึงหน้าโรงแรมแล้วและได้ถามหาคาร์ลเทอร์แต่ด้วยความผิดปกติที่เกิดขึ้นเขาจึงได้รีบนำกองกำลัง FBI ของเขาขึ้นไปชั้นบนที่มีลิฟต์ตัวหนึ่งมีเหตุการณ์ยิงกันนั้นจอดอยู่โดยใช้ลิฟต์อีกตัวเมื่อขึ้นไปถึงพวกเขาก็ได้วางกองกำลังเพื่อปิดล้อมชั้นนี้โดยเร็วมันทำให้จอร์เจียที่ตอนนี้เธออยู่ภายในลิฟต์ไม่สามารถออกไปจากลิฟต์ที่เกิดเหตุได้จอร์เจียจึงได้บอกเพื่อนของเธอที่เป็น sniper ให้ถล่มกลุ่ม FBI กลุ่มนี้ซะและตัวของเธอเองก็ได้ออกมาเปิดฉากยิงถล่ม FBI เช่นกันทำให้แมสเนอร์ FBI และจอร์เจียได้ยิงถล่มกันทั้งสองฝ่ายจนจอร์เจียเธอโดนยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสและเธอก็ไม่สามารถต่อสู้ได้แมสเนอร์จึงได้ใช้โอกาสนี้รีบไปลากตัวคาร์ลเทอร์ออกมาพร้อมกับปฐมพยาบาลมันจึงเปิดโอกาสให้จอร์เจียเธอสามารถกดลิฟต์และหนีออกไปจากชั้นนี้ได้ส่วนด้านบนเพนท์เฮาส์ที่บัดดี้อยู่ตอนนี้3พี่น้องจากนรกพวกเขาก็สามารถถึงเพนท์เฮาส์ของบัดดี้แล้วทั้ง3คนเปิดฉากละเลงฆ่าลูกน้องของบัดดี้ไปทีละคนอย่างโหดเหี้ยมเปิดโอกาสให้ไอวี่ที่กำลังโดนจับตัวอยู่เขาได้ปืนมาไว้ในมือและสามารถจัดการ2ใน3ของพี่น้องนรกได้แต่อีกคนหนึ่งนั้นหนีไปได้ตัดภาพมาที่นักฆ่าสาวจอร์เจียเธอนั้นได้ขึ้นมาบนชั้นนี้แต่เธอก็ต้องเจอกับไอวี่และไอวี่ก็ได้พาเธอหนีไป ส่วนคู่หูของจอร์เจียก็ถูก FBI รู้ตำแหน่งในด้านของลาสโลที่ปลอมตัวเป็นฮิวโก้ตอนนี้เขาสามารถถึงตัวบัดดี้และกำลังจะฆ่าบัดดี้ในจังหวะนั้นเองก็ได้มีกองทัพ FBI บุกเข้ามาภายในห้องนี้และสามารถจับตัวลาสโลไว้ได้ทันและช่วยบัดดี้ออกมาได้แมทเนอร์ที่ตามมาทีหลังเขาก็ได้มาเจอกับหัวหน้าของเขาและเขาก็งงมากว่าหัวหน้ามาอยู่นี่ได้ยังไงพร้อมกับกำลังรบของ FBI หัวหน้าจึงได้บอกกับแมทเนอร์ว่าตอนนี้แผนมันเปลี่ยนไปแล้วพวกเราจะนำตัวบัดดี้ไปส่งให้กับพรีโมและเขายังไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ให้กับแมทเนอร์ฟังได้แมทเนอร์ก็ยิ่งไม่เข้าใจเป็นอย่างมากทำไมต้องเอาตัวบัดดี้ไปให้กับพรีโมในจังหวะนั้นเองนักฆ่าลาสโลที่โดนจับตัวอยู่มันก็ได้ใช้จังหวะที่ไม่มีใครสนใจมันขัดขืนเจ้าหน้าที่ที่กำลังจับตัวมันอยู่และวิ่งหนีออกไปจากที่นี้ได้สำเร็จแถมเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงคาร์ลเทอร์ก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหวเขาได้เสียชีวิตลงไปส่วนนักฆ่าอคอสตาเขานั้นยังไม่ตายแต่อาการสาหัสมากๆและเจ้าพี่น้องจากนรกหนึ่งคนที่เหลือรอดชีวิตเพียงคนเดียวเขาก็ได้รีบกลับมาที่รถของเขาเพื่อที่จะเตรียมหนีแต่เขาก็ต้องโดนฮอลลิสนักทวงหนี้ที่รอดชีวิตมาเพียงคนเดียวจัดการลงไปตรงนี้เพื่อแก้แค้นให้เพื่อนๆของเขาในด้านของแมสเนอร์ตอนนี้เขานั้นแค้นบัดดี้เป็นอย่างมากที่บัดดี้เป็นศูนย์กลางความวุ่นวายและเป็นที่มาที่ทำให้เพื่อนของเขาคาร์ลัสเทอร์ต้องตายโดยปัญหาที่มันยังคลุมเครือทุกอย่างเมสเนอร์ตัดสินใจเดินทางไปหาหัวหน้าของเขาทันทีเพื่อสืบถามเรื่องราวเกี่ยวกับบัดดี้และบังคับให้หัวหน้าพาเขาไปเจอกับบัดดี้เดี๋ยวนี้ทำให้หัวหน้าต้องพาแมสเนอร์ไปหาบัดดี้ที่ตอนนี้กำลังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่แถมข้างๆของบัดดี้ก็ยังมีหัวหน้ามาเฟียพรีโมนอนอยู่อีกด้วยหัวหน้า FBI จึงได้บอกกับแมสเนอร์เกี่ยวกับความจริงทุกอย่างว่าพวกเขาตั้งใจจะเอาหัวใจของบัดดี้มาให้กับพรีโมเพราะตอนนี้เขากำลังป่วยหนักมากและที่สำคัญบัดดี้ก็คือลูกชายแท้ๆของพรีโมทำให้กลุ่มเลือดและหัวใจของพวกเขาเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อและเป็นการกำจัดบัดดี้ไปในทางอ้อมอีกด้วยเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาบัดดี้เอาแต่สร้างปัญหาให้กับพรีโมส่วนความจริงที่น่าตกใจที่สุดก็คือแท้ที่จริงแล้วพรีโมก็คืออดีต FBI ที่เก่งที่สุดฟรีแมนย้อนไปในอดีตฟรีแมนเป็นคนสำคัญของรัฐบาลเป็นอย่างมากเขาถูกส่งตัวเข้าไปแฝงตัวภายในกลุ่มมาเฟียแต่เขานั้นทำงานได้ดีมากและทางรัฐบาลก็ได้กลัวว่าฟรีแมนจะเปลี่ยนไปเป็นมาเฟียเต็มตัวจึงได้ส่งรัฐบาลอีกคนหนึ่งไปจัดการกับฟรีแมนแต่เขานั้นไม่ตายทำให้ในเวลาต่อมาฟรีแมนนั้นเปลี่ยนหน้าของตัวเองศัลยกรรมทุกอย่างและเปลี่ยนชื่อเป็นพรีโมเรื่องนี้รัฐบาลก็เพิ่งรู้หัวหน้าของเขาก็เพิ่งรู้โดยความที่ฟรีแมนเป็นคนสำคัญของรัฐบาลเป็นทุนเดิมทำให้พวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยฟรีแมนให้รอดชีวิตแต่แมสเนอร์เขานั้นไม่เห็นด้วยถึงฟรีแมนจะเป็นคนสำคัญของรัฐบาลแต่ปัจจุบันเขาคืออาชญากรที่ร้ายแรงที่สุดฆ่าคนนับไม่ถ้วนทำชั่วมามากมายแถมแมสเนอร์ก็ยังต้องเสียคนดีๆอย่างคาร์ลเทอร์ไป เจ้าหน้าที่ที่ฝีมือดีอย่างคาราเทอร์ต้องมาตายเพราะฟรีแมน แต่ถึงแมสเนอร์จะพูดอย่างนั้น หัวหน้าพร้อมกับรัฐบาลก็ต้องการจะช่วยฟรีแมนอยู่ดี แมสเนอร์ถึงกับหมดคำจะพูด เขาจึงได้ค่อยๆ เดินเข้าไปภายในห้องที่ทั้งสองคนนั้นนอนอยู่ล็อกประตูห้อง และได้นั่งลงข้างๆ ระหว่างสองคน หัวหน้าพยายามตะโกนบอกให้แมสเนอร์นั้นออกมา แต่เขานั้นก็ไม่ทำอย่างนั้น เขาได้เอื้อมทั้งสองมือไปที่ปลั๊กที่เสียบเครื่องช่วยหายใจของทั้งสองคนอยู่ พร้อมกับดึงมันออก และได้วางปืนพร้อมกับตรา FBI ไว้ที่พื้น และได้นั่งดูทั้งสองคนตายไปอย่างช้าๆ นี่คือภารกิจสุดท้ายในฐานะ FBI ที่เขาจะทำให้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องดวลเดือดล้างเลือดมาเฟียสำหรับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 6.6 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 31%คนดูให้ไปที่ 62%ครับ สุดท้ายนี้หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ตัวละครนั้นเยอะมากๆ หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีครับ